รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พระพุทธศาสนาเริ่มจากการที่เจ้าชายพระองค์หนึ่งทรงเล็งเห็นถึงทุกข์และสิ่งที่มนุษยชาติทุกคนต้องประสบ และเจ้าชายพระองค์นี้ได้ทรงพยายามค้นหาความเป็นจริงของชีวิต มีพราหมณ์คนหนึ่งชื่อว่าชานุสโสนิได้มาเฝ้าพระพุทธเจ้ากราบทูลถามว่าพวกพราหมณ์พากันให้ทานทำสาธะหรือว่าสาธพรต โดยตั้งเจตนาอุทิศว่าขอทานนี้จงสำเร็จแก่ญาติสาโลหิตผู้ละไปแล้วขอญาติสาโลหิตผู้ละไปแล้วจงได้บริโภคทานนี้ทานที่ทำนั้นจะสำเร็จหรือไม่และญาติสาโลหิตผู้ละไปแล้วจะได้บริโภคหรือไม่ ในพระสูตรนั้นได้แสดงว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสตอบว่าสำเร็จในฐานะไม่สำเร็จในอาฐานะไม่สำเร็จในอาฐานะนั้นก็คือคนที่ทำอกุศลกรรมบท10ไปเกิดเป็นเนรยิกะคือสัตว์นรกก็ดีไปเกิดเป็นกำเนิดดิรัจฉานก็ดีหรือว่าคนที่เว้นจากอกุศลกรรมบท10ไปเกิดร่วมหมู่กับมนุษย์ก็ดีกับเทพก็ดีก็บริโภคอาหารที่เป็นของจำพวกที่ไปเกิดนั้น ท่านที่ทำอุทิศไปให้ไม่สำเร็จแต่ว่าคนที่ทำอกุศลกรรมบท10ไปเกิดในปิติวิสัยคือเกิดในกำเนิดเปรตนี่หมายถึงเป็นภพของผู้ทำบาปไปเกิดจำพวกหนึ่งที่มีร่างกายพิกลพิการต่างๆจำพวกปิติวิสัยนี้ก็เป็นอยู่ด้วยอาหารสำหรับจำพวกนั้นและเป็นอยู่ด้วยอาหารที่ญาติมิตรทำบุญอุทิศไปให้ จำพวกนี้เท่านั้นจึงเป็นฐานะที่จะได้รับผล ชานุโสนิพราหมณ์ก็ถามว่าถ้าญาติสาโลหิตที่อุทิศให้นั้นไม่ไปเกิดในปิติวิสัยใครจะรับผล ในพระสูตรก็กล่าวว่าได้ตรัสตอบว่าญาติสาโลหิตอื่นๆจากนั้นก็จะได้รับผลเพราะว่าที่จะว่างจากญาติสาโลหิตของใครเลยนั้นเป็นอันไม่มี ชานุโสนิพราหมณ์ก็ถามต่อไปว่าเมื่อไปเกิดในอาฐานะคือในกำเนิดที่จะไม่ได้รับผลจะมีข้อปริกับอันใดบ้างที่เขาจะได้รับผลอย่างใดอย่างหนึ่ง ตรัสตอบว่าเขาก็จะได้รับผลของทานที่เขาทำไว้เองเช่นว่าถ้าเขาได้เคยบำเพ็ญทานไว้เมื่อไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเช่นเป็นช้างเป็นม้าก็ไม่ใครจะอดอยากมีน้ำมีข้าวมีอาหารอะไรบริบูรณ์ เมื่อไปเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทพก็จะไม่ขาดแคลนมีสิ่งที่ต้องการบริบูรณ์ ก็เป็นผลของทานที่เขาทำไว้นั่นเอง ซึ่งสรุปลงว่าทายกคือผู้ให้ ผู้บริจาคนั้นจะไม่ไร้ผล เมื่อสรุปลงแล้วมติทางพระพุทธศาสนาได้แสดงไว้ว่าการบำเพ็ญทักษิณาที่จะสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ละไปแล้วนั้น ทายกทายิกาคือผู้ให้ผู้บริจาคจะต้องตั้งใจอุทิศส่วนกุศลให้จะใช้น้ำกรวดหรือไม่ใช้น้ำกรวดก็ตามไม่สำคัญสำคัญที่ตั้งใจอุทิศส่วนกุศลให้ ผู้ที่ละไปแล้วนั้นไปเกิดในปิติวิสัยดังกล่าวและได้ทราบได้อนุโมทนาคือบันเทิงยินดีในการบำเพ็ญกุศลของญาติในโลกนี้ และจะต้องถึงพร้อมด้วยทักขิเนยยบุคคลคือบุคคลผู้ควรทักษิณา ถ้าในศาสนาพราหมณ์ก็พวกพราหมณ์เป็นทักขิเนยยะคือผู้ควรทักษิณาของเขาถ้าในพระพุทธศาสนาก็หมายถึงพระภิกษุสงฆ์ แต่ว่าการบำเพ็ญทานแม้ในบุคคลหรือในส่วนอื่นก็ถือว่าเป็นบุญ เมื่อเป็นบุญแล้วอุทิศส่วนกุศลไปให้สำเร็จประโยชน์เหมือนกัน เดี๋ยวนี้ในทางราชการมีใช้อีกคำหนึ่งว่าทักษิณานุสรณ์ตัดบทเป็นทักษิณแล้วก็อนุสรณ์ อนุสรณ์ก็แปลว่าตามระลึกถึง แปลรวมกันเข้าความก็ไม่สนิทกันตามระลึกถึงทักษิณา แต่ว่ามาบัญญัติใช้ในความหมายถ้าทำบุญมีสวดมนต์มีเลี้ยงพระด้วยเรียกว่าทักษิณานุปทาน ถ้ามีแต่สวดมนต์มีบังสุกุลมีสดับปกรณ์แต่ไม่เลี้ยงพระก็เรียกว่าทักษิณานุสรณ์ การบำเพ็ญทักษิณานุปทานนั้นของพราหมณ์ไม่ค่อยยอมจะให้ขาดผ้าขาดอาหารคือจะต้องมีการให้ผ้าให้อาหารแก่พวกพราหมณ์ ในฝ่ายพระพุทธศาสนาก็เหมือนกันจะทำให้บริบูรณ์จะต้องมีทั้งผ้าทั้งอาหาร และผ้านั้นในวิธีบำเพ็ญก็ไม่ใช่ถวายด้วยมือแต่ใช้ทอดให้พระบังสุกุลหรือสดับปกรณ์ ถ้าผู้ตายเป็นบุคคลสามัญก็เรียกบังสุกุล ถ้าเป็นเจ้านายชั้นหม่อมเจ้าขึ้นไปก็เรียกว่าสดับปกรณ์ บังสุกุล ก็เป็นชื่อของผ้าเก่าที่กล่าวถึงในนิสัยข้อที่1ว่านุ่งห่มผ้าบังสุกุล สดับปกรณ์แปลว่า7คัมภีร์เป็นชื่อของอภิธรรมที่มี7คัมภีร์ เมื่อเวลาจะสวดศพนิยมเอาบทพระบาลีในพระอภิธรรม7คัมภีร์มาสวด
สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการแผ่นดินธรรมครับในช่วงเช้านะครับที่เราตื่นมาแบบนี้มารับฟัง ธรรมะดีๆในช่วงเช้าเนี่ยก็จะทำให้เรารู้สึกเบิกบานนะครับ จากสถานการณ์น้ำท่วมทางภาคใต้ที่ทุกท่านคงจะได้รับทราบ จากภาพข่าวแล้วนะครับวันนี้หัวข้อของการสนทนาธรรมก็คงจะอยากพูดคุยกันในเรื่องของคนไทยใจบุญครับผมได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณพระราชยานกวีผู้ช่วยเจ้าอาวาส wat praram9 มาสนทนาธรรมในหัวข้อนี้ครับกราบนมัสการครับ
เจริญพร
ท่านเจ้าคุณครับ ช่วงปีใหม่ที่ คนส่วนใหญ่เนี่ยเฉลิมฉลองกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องข้ามปีแต่มีพี่น้อง
<laughs>
ชาวไทยของเรากลุ่มหนึ่งนะครับโดยเฉพาะที่อยู่ทาง3จังหวัดภาคใต้เนี่ยประสบอุทกภัยน้ำท่วมนะครับ อันนี้เนี่ยก็ถ้าเราในฐานะคนไทยที่จะให้ความช่วยเหลือเนี่ยเราสามารถช่วยเหลืออะไรเขาได้บ้างครับ
ฮะก็ เรื่องของภัยเนี่ยมันก็มีหลายอย่างหลายด้าน บางทีเราก็ไปเห็น ปีใหม่ อุบัติเหตุทั้งตายทั้งเจ็บ นั่นก็เป็นภัยอย่างหนึ่ง
ครับ
อุบัติภัยนะ สึนามิที่ญี่ปุ่นอันนั้นก็
ก็ปีใหม่เหมือนกันนะครับ
แผ่นดินไหวก็ปีใหม่เหมือนกัน และยังมีเหตุการณ์อื่นๆอีกมากมาย
ครับ
เช่นหนาวจัดก็เป็นภัยที่จะต้องช่วยกัน มันเกินที่จะรับมือได้และมนุษย์
ครับ
ทางบ้านเราเองก็ มีปัญหาเรื่อง น้ำท่วม
ครับ
3 จังหวัดชายแดนภาคใต้มีโยมที่ เป็นผู้กำกับ ผู้กำกับที่อยู่ที่ ศรีสาครนราธิวาสก็ส่งข่าวมาบอกว่า
ครับ
หนักหนาสาหัสอยู่ครับท่าน เพราะว่าบ้านเรือนเนี่ย30 กว่าหลังคาเรือนหายไปเลย
ครับ
มีทั้งไทยพุทธไทยมุสลิม ไปอยู่ในวัด
ครับ
อยู่ ตามมัสยิด อาศัย <coughs> พระ
ครับ
<coughs> ข้าวปลาอาหารต่างๆก็ลำบากมากเราก็ส่ง อาหารบิณฑบาตตามที่เรามีเนี่ยนะเช่นบริษัทห้างร้านต่างๆบริษัทไทยประกันชีวิตบริษัทปตท.
ครับ
บริษัท หน่วยงานเช่นทันตกรรมทันตแพทย์มหิดล
ครับ
เวลาที่จัดใส่บาตร เราก็เอาข้าวของเนี่ย บรรทุกลงไป
ครับอันนี้ก็ส่งตรงไปช่วย
ส่งตรงลงไปช่วยก่อน
ครับ
คราวนี้ก็มี สิ่งที่นอกเหนือจากอาหารการกินแล้วก็คือที่อยู่อาศัย
ครับเพราะเดี๋ยวนี้ เวลาเกิดภัยพิบัติทีหนึ่งเนี่ยมันรุนแรงกว่าในอดีตเยอะมากนะครับเพราะว่า
ครับแรงมาก
ถ้าเราอยู่กรุงเทพเนี่ยเราจะสังเกตว่าเวลาฝนตกบางครั้งเนี่ยมันตกแรงจริงๆนะครับ
ใช่เหมือนเทน้ำมันไม่ใช่เป็นโปรย
ครับ
เป็นละอองแต่มันเหมือนเราเทน้ำจากถังจากอะไรตั้งแรงๆอ่ะลงมาแรงๆเลยอันเนี้ย
ครับ ครับ ซึ่งภาคใต้ครั้งนี้ก็เหมือนกันนะครับ
ใช่น้ำทะลักจากภูเขา มันเป็นน้ำที่ ต้นไม้ไม่อุ้มน้ำแล้วอ่ะ
ครับ
ก็เกิดขึ้นในภาคเหนือภาคอีสาน ภาคใต้เกิดมากมายทั่วโลก
ครับซึ่งมวลน้ำเยอะขนาดนี้สิ่งหนึ่งที่สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องชาวไทยก็คือเรื่องของบ้านนะครับก็พังไปกับน้ำ
อย่างเนี้ย ครับ บ้านที่อยู่อาศัยหายไปกับตาเลย
ครับ
ไม่เหลือแม้แต่ซากของบ้าน
ในการบรรเทาเบื้องต้นเมื่อกี้ท่านเจ้าคุณบอกว่าทางวัดก็ได้มีการช่วย
ฮะ
นำข้าวสารอาหารแห้งที่ได้จากการรับบิณฑบาตเนี่ยเราส่งเข้าไปช่วยอันนั้นเป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้น
ใช่ฮะเป็นข้าวสารอาหารแห้ง ใช่ฮะ
แต่ถ้าเราอยากจะช่วยอย่างยั่งยืนก็คงจะต้องเป็นการช่วยในเรื่องของที่อยู่อาศัย
ก็ตอนนี้ก็ มีการ บอกบุญมา
ครับ
ให้แจ้งข่าวแก่ญาติโยมนะฮะ มีเขาเรียกอะไรล่ะมีเขาเรียกว่าโครงการสร้างบ้านให้ผู้ยากไร้และด้อยโอกาสในพื้นที่จังหวัด
ครับ
นราธิวาส
อันนี้ก็จะมีหน่วยงานทางภาครัฐนะครับ
หน้าทางสภากาชาด
ครับ
ของจังหวัดนราธิวาส
ซึ่งแน่นอนจำนวน
ก็
ชาวบ้านที่เดือดร้อนเนี่ยไม่ได้มีแค่ครอบครัวสองครอบครัว
ไม่ได้มีแค่นั้นนะ
เป็นทั้งชุมชนเพราะนั้นคงต้องการงบประมาณจำนวน
ใช่ฮะ ก็หลังหนึ่งก็120,000
ครับ
อยู่ได้หนึ่งครอบครัวเลยนะ120,000นี่แล้วก็ติดชื่อผู้มอบ
ครับ
เป็น CSR ของวัด
ครับ
CSR ของ บ้านของบริษัทของอะไรอย่างเงี้ยนะ
ซึ่งเขาก็จะติดชื่อ
ติดชื่อให้
ว่าใครเป็นผู้บริจาคนะครับ
ใช่ครับอันนี้บริจาคโดยใครถ้าหากว่าเราได้ งบประมาณชัดเจนแล้วแล้วก็ระดมกันทำทีเดียว
ครับ ซึ่งการ ระดมทุนให้ได้หลังละ 100,000 บาทนะครับ
120,000 บาท
120,000 บาทเนี่ยเข้าไปมันเป็นการเปลี่ยนชีวิตให้กับ
ใช่ฮะ
คนที่ทุกข์ยากนะครับวันนี้เคยมีบ้าน
ก็ 1ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องนั่งเล่น
ครับ ก็เรียกว่าพออยู่ได้
<laughs> พออยู่ได้
นะครับก็อยากจะบอกบุญอนุโมทนากับทุกท่านนะครับทุกหน่วยงานที่
ฮะ
สนใจอยากจะร่วมทำบุญกับทาง wat praram9 นะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้แล้วเดี๋ยวทางวัดก็จะดำเนิน
ฮะ
การกับทางภาครัฐที่อยู่ในพื้นที่ในการสร้าง ที่อยู่อาศัยให้นะครับ
ครับ
ทีนี้ ในฐานะของชาวพุทธอะครับเราเป็นคนไทยใจบุญเนี่ย รากเหง้าของคนไทยทำไมถึงมีความใจบุญอยู่ใน
คนไทยชอบให้ทาน
สายเลือดของเราอะครับ ครับ
คนไทยถือว่าการให้เนี่ย เป็นอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่สำหรับชีวิต คนไทยไปไหนก็ตามอยากจะรู้ว่าใครเป็นคนไทย ไปดูที่อินเดียนะ
ครับ
ขอทานรุม <laughs> ขอทานจะรุมคนไทย คนจีนคนญี่ปุ่นคนเกาหลีคนชาติต่างๆขอทานไม่ไปรุม
ครับ
แต่ถ้าขอทานอยู่ตรงไหนปั๊บเนี่ยแสดงว่ามีคนไทยยืนอยู่ตรงนั้น
ครับ
<laughs> ก็เลยไปถามเขาว่า คนไทยคนพม่าคนลังกาคนเขมรคนลาวคุณแยกออกยังไง แยกยังไง
ครับ
ว่าคนไหนเป็นคนไทยไปถามขอทาน <laughs> เขาพูดชัดเจนเลยว่าคนไทยเนี่ย
ครับ
แตกต่างจาก คนเหล่านั้นก็คือว่าคนไทยยิ้มแล้วสบตา
อ๋อ
สบตากับขอทาน
ครับ
ขอทานเนี่ยถ้าสบตาเขาปั๊บเนี่ยนะเสร็จเลยนะ
เหมือนโดนป้ายยานะ <laughs>
<laughs> โดนป้ายยาแน่สบตาอะไรละเนี่ยโอ้ยอย่างทางขึ้นเขาคิชกูฏเนี่ยนะ
ครับ
ขอทานเป็นโอ้เป็นหลายร้อยคนนั่งเรียงอยู่คนไทยเท่านั้นที่ให้ทาน
เพราะจริงๆเราก็มีความเชื่อตั้งแต่เราเกิดมาเรื่องของการเป็นผู้ให้นะครับเพราะว่าเราเองเนี่ยเชื่อว่าการให้แล้วเราจะได้บุญจากการให้ใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ ใช่ แน่นอนอย่าง ทศบารมีบารมี10ประการเนี่ยสิ่งที่เรา เน้นมากที่สุดคืออะไรทานบารมี
ครับ
ทานบารมีเนี่ยคือสิ่งที่เราเน้นมากที่สุด เวสสันดรชาดกไงทานบารมีสัมปันโน
ครับ
เนี่ยเราก็เน้นเรื่องการให้ เป็นเครื่องยืนยันว่า เราสร้างชาติรักษาชาติ ด้วยการให้
ครับ
บางครั้งบางทีเนี่ยการให้ทำให้ผูกมิตร แม้จะเสีย ดินแดนบางครั้งบางทีเนี่ยนะแต่เรา ยอมเสียน้อย
ครับ
เพื่อรักษามาก ยอมสละ ทรัพย์รักษาอวัยวะยอมสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต
ครับ
ยอมสละชีวิตเพื่อรักษาความถูกต้องดีงามเนี่ยบางทีมันเป็นอย่างนั้นนะ
ครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการให้ก็เลยปลูกฝังอยู่ในความเป็นคนไทยเนี่ยมา
ใช่
สิ่งหนึ่งผมว่าการให้มันทำได้ง่ายด้วยไหมครับท่านเจ้าคุณ
<laughs> การให้มันก็ทำได้ง่ายนะถ้าเราพูดถึงว่าวัตถุสิ่งของที่เรามีแต่สิ่งที่เรา มันมีหลายระดับการให้นะให้ตั้งแต่ให้สิ่งที่เราไม่ชอบกับคนที่เรา
ครับ
ไม่ชอบ ให้สิ่งที่เราชอบกับคนที่เราไม่ชอบ
ครับ
<laughs> โอ้ยเราไม่ชอบเลยคนคนนี้แต่ว่ามันจำเป็นต้องให้สิ่งที่เราชอบเนี่ยกับคนคนนี้เราให้ยากละ
เพราะนั้นมันคือการเสียสละหรือการตัดใจ
นี่มันคิดนะ อย่างลูกตาเนี่ยลูกตาเนี่ย
ครับ
โห บริจาคลูกตา ทุกคนก็รักตาใช่ไหม
ใช่เพราะเราก็มี
ใช่ฮะ
อยู่แค่สองข้างครับ
อันนี้ก็ยากเหมือนกันที่จะไปคิดนะแต่ว่าถ้าให้กับคนที่เรารักเช่นบริจาคไตใช่ไหม
ครับ
กับญาติกับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยเราให้ได้นะ
เราเต็มใจที่จะให้
ใช่ฮะหรือบางทีเนี่ยเคยถามคุณหมอคนหนึ่งนะ เขาบอกว่า โจร เนี่ยมันเป็นฆาตกร
ครับ
ฆ่าคนที่ ใกล้ชิดตัวหมอคนนี้มากที่สุดเลยวันหนึ่ง เขาก็เอาโจรเนี่ยคนนี้จับได้แล้วก็เพราะมันถูกยิง คืนเหมือนกันเจ็บ
ครับ
เขาก็เอาไปรักษา เจอหมอคนเนี้ย
เป็นหมอผู้มารักษา
ผู้มารักษาถามว่า ทำใจได้ไหม
คนเป็นหมอก็รู้ว่าคนนี้คือฆาตกร
ใช่ที่ประทุษร้ายคนใกล้เขา
ครับ
ใกล้ตัวเขาคนที่เขารักที่สุด เนี่ยใจมันเป็นอย่างนี้ให้อะไรให้อภัย
ครับ
ให้อภัยกับเจ้าโจรคนนี้
ครับ
ซึ่งมันก็ไม่รู้หรอกว่าหมอเป็นใครแต่ว่าโจรเนี่ยรู้ว่ามันคือผู้ประทุษร้าย
ครับ
แต่ว่ารักษามันต้องรักษาตาม จรรยาบรรณของหมอ
เพราะด้วยหน้าที่นะครับ
ด้วยหน้าที่มีหมอคนเดียวยังโรงพยาบาลนั้นน่ะ
ครับ
<laughs>
ซึ่งแต่ สิ่งเนี้ย
ให้อภัยได้ก็จบ
ในความเป็นชาวพุทธก็ถือว่าทำเป็นการสละใน
ใช่ฮะ
อารมณ์สละในความ เครียดแค้นต่างๆนะครับ
เครียดแค้นมันก็ เป็นเรื่องที่ใหญ่นะเรื่องการสละเรื่องการให้เนี่ย
ครับ
คนไทยจึงถือว่าเป็นชนชาติที่ ผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ง่ายขึ้น
ครับ
ไม่มีศึกสงครามเหมือนกับใน ตะวันออกกลางที่เขากำลังห้ำหั่นกันอยู่ใช่ไหมในยุโรปที่กำลังห้ำหั่นกันอยู่
ครับ
ระหว่าง ประเทศเล็กกับประเทศใหญ่ประเทศใหญ่กับประเทศเล็กเนี่ยเราก็มาดูว่าหรือบ้านอยู่ติดกันแต่ว่าเข่นฆ่ากันเนี่ยนั่นเป็นเพราะว่าให้กันไม่ได้
ครับ
ให้อะไรล่ะ ให้อภัยกันไม่ได้ให้ความเป็นมิตรไม่ได้
ไม่ยอม ครับ
แต่ให้ได้คืออะไรให้สัตว์ความเป็นศัตรูให้ความเป็น ให้อาวุธยุทโธปกรณ์ให้โน่น มันไปเติมกำลังในการฆ่าในการแค้นในการชิงชัง
ครับ ครับ
ในทางพระพุทธศาสนาของเราจึงมี ขบวนการที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนว่าเราต้องให้ อย่างแยบคาย
ครับ
เพราะว่าการให้ผูกมิตรให้กับคนที่ควรให้ให้กับคนที่ ให้แล้วเขาไม่เป็นภาระให้แล้วเขาสามารถที่จะยืนด้วยลำแข้งเขาได้
ครับ
ให้แล้วเขาไม่ต้องมารอขอ
เพราะถ้าเกิดให้ตลอดเลยโดยที่ทำให้
ใช่ฮะ
ทำลายความเข้มแข็งของเขาอันนั้นก็ไม่ดี
ถูกต้องเลย ไม่ดี ฉะนั้นเรา การให้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากอย่างกรณีที่เราอยากจะทำบ้าน
ครับ
ให้กับ ผู้ประสบอุทกภัย ในเขตอำเภอ ศรีสาครนราธิวาสหรืออำเภออื่นๆที่ มีความจำเป็นเนี่ย
ครับ
เราก็เห็นว่า ผู้ใจบุญเนี่ยมีเยอะ
ครับ
ท่านทั้งหลายที่มีเงินเหลือใช้หรือว่ารวมพลังกัน
ครับ
ทำอะไรที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลต่อประเทศชาติบ้านเมืองพอสมควรแล้ว เราก็อาจจะ ช่วยกันอีกสักครั้งหนึ่ง
ครับมี
อันนี้ จนจริงๆยากจริงๆลำบากจริงๆไม่เหลืออะไร
เขาไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ
มุ้ง อาหาร ผ้าห่ม ข้าวปลาต่างๆหม้อหุงต้มไม่มีไฟฟ้าไม่มี
ครับ แต่การให้ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการที่เราจะทำให้เขาสามารถกลับมายืนได้
กลับมายืนได้
กลับมาทำประกอบอาชีพได้นะครับ
ไม่เป็นภาระของใครใช่ฮะ ไม่งั้นก็จะเป็นภาระของคนในชุมชนของวัดวาอารามหรือองค์กร
ครับ ครับ
ต่างๆฉะนั้นทางสภากาชาด ของนราธิวาสหรือทาง wat praram9 กาญจนาภิเษกก็มองเห็น ว่า เราจำเป็นต้อง ให้เขายืนได้ด้วยลำแข้งเขาจริงๆดามเรียกว่าดามหรือ
ครับ
ถ้าคนเป็นง่อยเราก็หารถให้เลยเขาเข็นได้
ครับ
หาไม้เท้าให้ หาถ้าคนตาไม่ดีหาแว่นตาให้ทำนองนั้นน่ะ
ครับ
หาอาชีพให้แต่นี่ไม่มีบ้านอยู่เราก็เลยต้อง ให้บ้านก่อน
ครับซึ่งการให้เนี่ยไม่จำเป็นต้องให้ทั้งหลังก็ได้นะครับมีมากให้มากมีน้อยให้น้อยแล้วเดี๋ยวเรารวบรวมกันเพื่อที่จะไป
<laughs> สะสมไว้ เรารวบรวมเราสะสม
สร้าง หลังนี้แล้วก็ทำให้คนในชุมชนซึ่งเป็นพี่น้องของพวกเรานะครับที่ประสบปัญหาอยู่
ใช่ฮะใช่ฮะ แล้วก็ลงไปมอบด้วยกัน <laughs>
ครับผมก็น่าจะเป็นอานิสงส์ทั้งยิ่งใหญ่นะครับ
อานิสงส์ยิ่งใหญ่มาก
แล้วก็ จากการให้เนี่ยครับ ผู้ให้จะได้อะไรครับท่านเจ้าคุณ
ผู้ให้ก็ได้ความรักความภูมิใจความ เป็นพี่เป็นน้อง
ครับ
ความอบอุ่นใจว่าครั้งหนึ่งเราได้ ช่วยเหลือคนที่ยากไร้ที่สุด
ครับ
เงินจำนวนนี้หรือว่า สิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยอาจจะนอนอยู่เฉยๆแช่อยู่เฉยๆแต่ถ้าเรา เอาไปทำให้คนที่เขาดิ้นรนเหมือนจะจมน้ำเนี่ยเราโยนท่อนไม้ท่อนเล็กๆที่เรามีอยู่ในมือเนี่ยนะลงไปเขาคว้าปั๊บเนี่ยเขาขึ้นฝั่งได้
ครับ เขาอยู่รอดปลอดภัย
ลอยคอได้ ใช่ฮะซึ่งไม้ที่เราถือเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรกับเรานะ
ครับ
<laughs> แต่ว่าคนจมน้ำเนี่ยมีค่ามากเลย เราโยนลงไปซะเขาก็รอด
แล้วก็ทานบารมีครั้งเนี้ยผมเชื่อว่าผู้ให้เนี่ยก็จะเป็นคนที่สุขใจที่สุดนะครับ
โอ้โหหลับตาลงเนี่ยนะนึกถึงตอนที่เราหลับตาก่อนลาโลกนะ ภาพ ของการให้ของการมอบอาคารมอบบ้านมอบ สายตาแววตารอยยิ้มเสียงหัวเราะ ของคนที่เข้าไปอยู่อาศัยเนี่ยมันจะมีความสุขมากมากๆเลย
ครับผม ได้ครับก็เป็นว่าวันนี้อยากจะฝากทุกท่านที่รับชมรายการของเราอยู่นะครับถ้าท่านมีจิตเมตตาที่อยากจะช่วยเหลือร่วมทำบุญกับทาง
จ้ะ
wat praram9 ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณ
ค่ะ
ท่านเจ้าคุณนะครับที่เมตตามาบอกบุญกับทางญาติโยมที่ชมรายการอยู่วันนี้ครับขอบพระคุณครับ
เจริญพร
ท่านผู้ชมครับท่านสามารถติดตามรับชมรายการแผ่นดินธรรมนะครับได้ในทุกวันในเวลาเดียวกันนี้นะครับหรือติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ Facebook รายการแผ่นดินธรรมครับหรือเข้าไปที่ YouTube wat praram9 วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับผมนิรุตศรีพรกุลและทีมงานทุกคนขอลาทุกท่านไปก่อนครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการครับสวัสดีครับ
จิตไม่เย็นก็เห็นแต่ทุกข์ คิดเป็นทำเป็นพูดเป็นก็เป็นสุข ทุกข์ไม่หลงเหลือ อภัยได้ทุกเมื่อ จิตไม่ทุกข์ก็เป็นสุข ทำเป็น ขจัดสิ้นมลทินใจ